สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกดจะพาทุกคนค่ะมาชมกับรถกระบะจากแบรนด์ nissan นะคะกับตัว Nissan Navara NP 300 2.5 VL 4 Wheel Drive รถปี 2019 มาพร้อมกับสีเทาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะสำหรับตัวกระจังด้านหน้าเป็นกรอบโครเมียมนะคะมาพร้อมกับช่องลมด้านในเนี่ยสีเงินนะคะแล้วก็ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า และที่สำคัญเจ้าคันนี้มาพร้อมกับกล้องรอบคันหรือว่า 360 องศาค่ะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.5 หรือว่า 2,500 ซีซีนะคะให้กำลังอยู่ที่ 190 แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ มาดูกับตัวล้อนะคะล้อที่ได้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กจากทาง nissan ค่ะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ แล้วก็สภาพตัวยางเนี่ยยังดูใหม่นะคะ สามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกกล้องรอบคันหรือว่า 360 องศานะคะ ที่จับประตูค่ะก็จะเป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นตัว smart keyless ด้วยสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อก ตรงที่จับประตูได้เลย ตัวนี้ double cab รูปแบบ 4 ประตูได้ความกว้างภายในตัวรถ และที่สำคัญยังขึ้นลงสะดวกสบายมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสี two-tone ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ถ้าเป็นราคาป้ายแดงเนี่ยหลักล้านเลยนะคะ อยู่ที่ 1,90,000 บาทค่ะ มาดูกับด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเนี่ยนะคะก็จะมีไฟเบรกที่ 3 กระจกเป็นระบบไล่ฝ้านะคะ ด้านหลังก็มีกล้องมองหลังด้วย มีกันชนหลัง แล้วก็ด้านบนเขาจะมีราวหลังคานะ คือต้องบอกก่อนว่าเจ้าคันนี้สามารถขับขี่ใช้เป็นรถกระบะรถใช้งานก็ได้ หรือว่าจะขับขี่แบบออฟโรดก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันค่ะ และมาดูนะคะกับตัวแม็กไลเนอร์ของเขาเดิมๆจากทาง nissan เลยค่ะ สภาพยังสวยอยู่เลยนะ พร้อมใช้งานค่ะ สามารถนำไปใช้งานต่อได้แบบสบายๆ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะเดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือภายในตัวรถนะคะ สภาพยังดูใหม่อยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าไม่เชื่อสามารถมาสัมผัสตัวรถจริงได้เลยค่ะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็เบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงใหญ่นั่งสบายมากๆนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ด้วย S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  นี่ปรับเอนอะไรต่างๆได้ทั้งหมด 8 ทิศทาง แล้วก็มีตัวดันหลักไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ ทางด้านขวามือก็จะมีในเรื่องของการทรงตัวนะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นตัว multifunction นะคะ สามารถปรับ volume ปรับโหมดได้มีตัว cruise control ให้ด้วย ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen ค่ะ มีแผนที่ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้ได้กล้อง 360 องศา นี่ ดูเลือกดูมุมมองต่างๆ ได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อวดกันไป 1 กลุ่มจ้ะ ขยับลงมานะคะด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นตัวแอร์นะคะ จะเป็นแบบ Dual Zone นะ แยกซ้ายขวาค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบไฟ power outlet 12 โวลต์นะคะ มีอันนี้อย่างที่บอกตัวเป็นตัว 4 wheel เนาะเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือว่าขับ 4 ค่ะ มีช่องเสียบ AUX USB นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของเกียร์ออโต้ค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นที่วางแก้ว ด้านบนตรงนี้ก็จะมีเป็นที่วางของด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ power outlet 12 โวลต์อีก 1 จุดนะคะ เอาไว้เสียบกับพวกแบบกล้องหน้ารถอะไรต่างๆ ได้เลยค่ะ คันนี้ได้ airbag 7 จุด แล้วก็ลำโพง 6 ตำแหน่งด้วยกัน ตัวนี้ double cab นะคะ รูปแบบ 4 ประตู คืออยากจะบอกว่านั่งสะดวกสบายมากๆกว้างนะคะ เพราะว่า nissan ขึ้นชื่อในเรื่องของความกว้างนะคะ ภายในตัวรถหรือว่าพื้นที่ใช้สอยค่ะ ด้านหลังสภาพเบาะสมบูรณ์เลยค่ะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดมีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้ด้วย มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมนะคะ ตรงกลางก็สามารถเป็นที่วางแก้วหรือว่าเป็นที่วางขวดน้ำได้ค่ะสำหรับคันนี้บอกไปแล้วถ้าเป็นราคาป้ายแดง 1,090,000 บาท ใครสนใจกับรถปี 2019 คันนี้โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะ ราคาหายไปเกือบ 400,000 นะทุกคนค่ะ หายไปเยอะมาก รถปี 19 สภาพสวยพร้อมใช้งานเลย ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกคานผ่อนนะคะ แบบสบายๆได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะ มีรับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้แล้วนอกจากนี้สำหรับท่านใดที่กังวลใจนะคะ ในเรื่องของเครดิตค่ะ อาจจะไม่มีเครดิตหรือว่าเครดิตอ่อน ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ รวมไปถึงท่านใดที่ประกอบอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 หรือว่าจะเป็นเพจนะคะ รถมือสองเครดิตอ่อน by โตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับสาวกแบรนด์ nissan ไม่ควรพลาดคันนี้ก็ฝากไว้ด้วย และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.